เออ
พอแล้ว
ยามหายแล้วก็บ่เว้าฮี้แนว
เอากะยักอายได้น่ะยักอายกองนะ
อายห้ามนะ
เบิ่งยิ้มตาติดบ่หรอกยะ
เออ เออผู้หลังคนว่าหัวให้หมื่นตาเนี่ยว่าซั่นว่า
พอเอาไปตัดต่อเอาพี่
มาจักโมงจักงามมื้อนี้นะ
มื้อนี้มาบ่ายโมง
กลับบ้านจักโมงมื้อ
3 ทุ่ม
เออ
ขยันบ่
ขยันว่า จังว่า3 ทุ่มยังกลับบ้าน
กลับผู้เดียว
ครับผู้เดียว บ่มีผู้มาฮับบ่โอ้ยคำมืดตื้นตานะ
บ่มี ก็บ่มี
เที่ยวคำเที่ยวคืน
วันนี้แบบเราจะทำคลิปเหรอเนี่ย
เที่ยวคำเที่ยวคืนกลับเด้อ คุณนะลูกค้าก็มาเรื่อยๆพอลูกค้ามาเรื่อยๆครับผม
มาแซวมาแซว
<laughs> ปกติเราบ่ค่อยว่างก่อนนี้นะ ลูกค้ามาหลายมื้อนี้โชคดีเนาะ
มื้อนี้มาตอนบ่ว่างพอดีแต่ก่อนนั้นน่ะคุ้นจนมา
เออนั่งจอบอยู่ตรงโดนก็
บ่แทนเนอะบ่เสียบ่แม่นเลี้ยวไปคือบ่เห็น
เออ เนี่ยนั่งอยู่หั่นนะเนี่ย
เนอะ
เออถามเพิ่นเนี่ยถามเพิ่นขายผลไม้แม่
โอ้ คุณนะคุณนะว่าแทนเนอะ
เฮ
ไปซื้อผลไม้มาคือบ่กินเออบ่เห็น
เห็นวนวันวนวันก็เลยบ่เข้ามา <laughs> ผู้หลังคนว่าหมอแต่หัวระหว่างคิดเงินผิดเด้อซั่นว่า
มาจ่ายให้ได้เด้อจ้า
เคยคิดเงินลูกค้าผิดบ่
เคย
ถือปั๊บติบัดนี้นะ
จ่ายเองกระจุกจ่ายเอง
เออตาลิตน
ก็รับผิดชอบเองแต่อีตนบ่
ตาลิตนแท้ว่าเนาะ
หาเงินผู้เดียวน่ะเนาะ
เออ <laughs> ซะนั้น แล้วนั้นแล้วถอนเงินผู้ใดผิดเอามาคืนนะเด้อ ตาลิตนนะเด้อจ้าเนาะ
จ้ะ โห
อายุก็บ่บอกชื่อว่าสะใดบอกชื่อได้บ่
กระซื้อคุกกี
ชื่อ้กุ๊กกิ๊กได้อจ้ะเด้อ มาถามหากุ๊กกิ๊กร้านค้าอยู่แม่งเลยร้านค้าโรงพยาบาลเลยได้อจ้ะเด้อ
เฮ็ด บ่มีผู้ใดแฟกซ้ำนี้แล้วก็จ้ะ
ผู้ใดอยากได้ของแปลกเสิร์นนะจ้ะเด้อ โอ้ยอ่อนสอนเกมให้สู่คุณนะ
ฮอดแล้ว
กินข้าวเที่ยงแล้วติมื้อนี้นะ
กินแล้วแล้วแต่แมลงจะกินแนวใดเนาะ
จ้ะ มื้อแลงเอามาส่งในพี่น้องเหตุการณ์
นอ FC พี่อึงนะหมอฟ้าแน่
เฮฟซีตัวกะไล่ก็
แค่นี้เนอะ
อือ
เออเข้าน่ะแอดมาเต็มนึงก็จะมาได้เบิ่งแค่ว่า
เขาสั่งห้า
คุยจะไปแอดมากระโดดกระเดียบ่ได้
เขาสั่งห้าเฟสพอแท้ว่าเนาะ
เอากับอีปอนอีเปิดมันก็ไปเมนไปแท็กอีประมนนะมันก็แท็กซื้ออยู่เนาะ
เอ อบัดนี้คลิปต่อไปสิแจกเฟสแต่คลิปนี้บ่แจกเที่ยเราต้องเล่นโตแน่เนาะ
เขา เนาะ
อืม
ผู้ใดค้นห้าเจอก็เจอเนาะ แบบเลนโตดจังหน่อยเฮาแล้วนะ
เราสิเล่นโตจนฮอด60พุ่น
อุ้ย ก็มีอ๋อครูนะเนาะคันประมาณนะเนาะ
อืม ได้อยู่สิมาไวๆนี่ล่ะบ่ฮอด60ดอกสา
จ้า
ธุ ไปทำบุญซักบ้างยามใดก็ไอ้กะสาธุให้กิ๊กได้ผัวไวๆเด้อ ว่าอย่างนี้นะ
บ่ดีบ่เอาก็
เออ ก็เอามันดีๆ แน่เนาะ ไม่ดีไม่เอาจ้ะ
จ้ะ
ไม่ดีไม่เอาดีกว่าค่ะ โอ้ ลูกค้ามาแล้ว ส่ำนี้ก่อนครับ ส่ำนี้ก่อนครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวจ่ายให้พี่คนนี้ก่อนก็ได้
ลูกค้ามาแล้ว